สถานการณ์การสู้รบในฝั่งเมียนมานะฮะล่าสุดก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับการสู้รบยังเกิดขึ้นกันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมฮะระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มต่อต้านนะครับบริเวณค่ายผาซองจังหวัดเมียวดีฝั่งเมียนมานะครับก็ทำให้เกิดไฟไหม้บริเวณโดยรอบของค่ายควันไฟสีดำก็โพยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยจากตัวเมืองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมองข้ามไปก็เห็นชัดเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมา ล่าสุดคือ ขออภัยชักธงชาติของกลุ่มขึ้นแทนธงชาติเมียนมาบริเวณที่ตั้งของกองพันทหารราบที่ 275 นะฮะและกองบังคับการยุทธวิธีบ้านปางการในจังหวัดเมียวดีแล้วนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยมีไฟไหม้ทั่วบริเวณเลย การข้ามแดนบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 และ 2 ด้านอำเภอแม่สอดจริงๆก็ยังเปิดตามปกตินะครับแต่ว่ารถขนส่งจากประเทศไทยยังชะลอที่จะข้ามไปฝั่งโน้นเพื่อความปลอดภัยนะครับซึ่งทหารจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวรตำรวจจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 เนี่ยตอนนี้ก็ยังคงวางกำลังคุมเข้มนะฮะออกลาดตระเวนพื้นที่แนวชายแดนเพื่อรักษาอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนกันอย่างต่อเนื่องครับ